สวัสดีค่ะ กลับมาคุยกันต่อนะคะ จากครั้งก่อนที่เราว่ากันเรื่องภาษาเนอะครั้งนี้เราจะมาดู การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกขั้น ที่ต่อยอดมาจากการมีภาษา ก็คือเรื่องแท่นพิมพ์ค่ะ กับวิธีการที่มนุษย์เราเนี่ยพยายามจะจัดระเบียบความรู้ที่มันโอ้โห เพิ่มขึ้นมามหาศาลเลยหลังมีแท่นพิมพ์ เราจะมาเจาะลึกกันในหัวข้อ ปฏิวัติการพิมพ์ และการจัดระเบียบความรู้นะคะ เพื่อให้เห็นภาพรวมว่าความรู้มันเดินทางยังไง จากคัดลอกด้วยมือมาถึงยุคพิมพ์ แล้วเราสร้างระบบตรวจสอบกันยังไง
ครับ คือการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่อง วิธีการเผยแพร่นะครับ แต่มันเปลี่ยนวิธีที่คนเข้าถึงความรู้ แล้วก็ความน่าเชื่อถือของความรู้ด้วย ซึ่งรากฐานตรงนี้แหละครับ มันส่งผลมาถึง ยุคดิจิทัลปัจจุบันเลย
ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ก่อนจะมีแท่นพิมพ์เนี่ย การจะมีหนังสือสักเล่ม โอ้โห เรื่องใหญ่มาก ต้องใช้คนนั่งคัดลอกด้วยมือทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งมัน ช้ามาก เมื่อยมาก
ใช่ครับทำให้หนังสือหายากแล้วก็แพงมากจริง
แพงลิบลิ่วเลย คนทั่วไปนี่คือแทบไม่มีสิทธิ์เลยใช่ไหมคะ
ๆ ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ชนชั้นสูง นักบวชอะไรทำนองนั้นที่เข้าถึงได้
แถมพอกอกต่อๆกันไปเรื่อยๆ มันก็ผิดเพี้ยนได้ง่ายเนอะทั้งตัวหนังสือไวยากรณ์ หรือบางทีเนื้อหาก็อาจจะเปลี่ยนไปเลย
ถูกต้องครับ แล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือโยฮันเนส กูเทนเบิร์ก ช่างทองชาวเยอรมัน จริง ๆ เขาก็เริ่มคิดค้นเกี่ยวกับเทคนิคการพิมพ์มาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ตั้งแต่ประมาณปี 1436 แต่ว่า หัวใจสำคัญจริง ๆ คือการพัฒนาสิ่งที่เรียกว่า ตัวพิมพ์โลหะที่เคลื่อนย้ายได้ หรือ movable type เนี่ย ได้สำเร็จจริง ๆ จัง ๆ ก็ราวๆปี 1440
อ๋อ ตัวพิมพ์ที่ขยับได้นี่เอง
ใช่ครับ ทำให้เรียงพิมพ์ข้อความได้เร็วกว่าเดิมมากๆ แล้วก็นำมาใช้ซ้ำได้ เขาเริ่มเอามาใช้ในเชิงพาณิชย์ อย่างพิมพ์ใบไถ่บาปให้ศาสนจักร ปี 1454 แล้วก็ที่ดังมากๆ คือ พิมพ์คัมภีร์ไบเบิล 42 บรรทัด
เล่มนั้นเอง
ครับ ในปี 1455 อันนี้ถือเป็นหนังสือเล่มแรก ๆ เลยในโลกตะวันตก ที่พิมพ์ด้วยเทคโนโลยีนี้
จุดนี้เองนะคะที่มันโอ้โหเปลี่ยนทุกอย่างจริงๆมันเหมือนระเบิดลงเลยไหมคะ
ใช่ครับ เป็นการปฏิวัติการสื่อสารครั้งใหญ่เลย
ผลิตหนังสือได้เร็วขึ้นแบบเทียบกันไม่ได้เลยเนาะ
เร็วขึ้นมาก ต้นทุนก็ถูกลงอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ
แล้วที่สำคัญคือมันแม่นยำขึ้นด้วยใช่ไหมคะ เพราะพิมพ์จากแบบเดียวกัน
ถูกต้องครับ ความคลาดเคลื่อนน้อยลงเยอะมาก
มันเลยเกิดสิ่งที่เรียกว่าการกระจายความรู้สู่มวลชนขึ้นมา คือความรู้มันไม่ได้อยู่แค่ในวงแคบๆอีกต่อไป
ครับ คนทั่วไปพ่อค้าช่างฝีมือ ก็เริ่มเข้าถึงได้อาจออกเขียนได้มากขึ้น
ทำให้การศึกษาการเรียนรู้มันแพร่หลายออกไปโดยเฉพาะในหมู่ ชนชั้นกลางที่กำลังเติบโตตอนนั้น
ใช่ครับ มันเหมือนเป็นการเร่งสปีดการแพร่กระจายความรู้แบบก้าวกระโดดเลย
แต่พอข้อมูลมันเยอะขึ้นมหาศาลขนาดนี้ มันก็มีปัญหาใหม่ตามมาสิคะ
แน่นอนครับ ความท้าทายคือจะจัดการยังไง จะรู้ได้ไงว่าอะไรเชื่อถือได้ อะไรเชื่อถือไม่ได้
ค่ะ
ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจคือ เราจะเห็นการพัฒนากลไกสำคัญขึ้นมา 2 อย่างควบคู่กันไปเลย อย่างแรกก็คือห้องสมุดครับ
อ๋อ ห้องสมุด
ครับ ซึ่งไม่ใช่แค่ที่เก็บหนังสือนะ แต่เป็นสถาบันที่พยายามคัดเลือกจัดระบบทำให้เข้าถึงความรู้ได้ง่ายขึ้น ตั้งแต่ยุคที่เป็นใบลาน ต้นฉบับ มาจนถึงยุคดิจิทัลปัจจุบัน
แล้วอีกอย่างล่ะคะ
อีกอย่างคือการตกผลึกของระเบียบวิธีทางวิทยาศาสตร์ หรือ scientific method ครับ
อืม อันนี้สำคัญมาก
ครับ มันเป็นกระบวนการที่เป็นระบบมาก ๆ เลยนะฮะ ตั้งแต่การสังเกต ตั้งสมมติฐาน แล้วก็ออกแบบการทดลองเพื่อตรวจสอบ แล้วค่อยสรุปผล ทุกขั้นตอนเนี่ยออกแบบมาเพื่อลดอคติส่วนตัว แล้วก็เพื่อให้คนอื่นสามารถทำซ้ำได้ ทดสอบยืนยันได้
การมีกระบวนการที่เป็นระบบแบบนี้นี่เอง ที่ช่วยกรองข้อมูลมหาศาลที่มาจากการพิมพ์ทำให้เราพอจะแยกแยะได้ว่าความรู้อันไหนน่าเชื่อถือ ผ่านการตรวจสอบมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ รวมถึงแนวคิดเรื่องการทบทวนโดยผู้ทรงคุณวุฒิหรือ peer review ในวงการวิชาการด้วย
ค่ะ
ถึงแม้ระบบนี้จะเพิ่งเป็นทางการไม่กี่ร้อยปีมานี้ แต่หลักการมันก็เหมือนกัน คือให้ผู้เชี่ยวชาญคนอื่นมาช่วยกันดู ช่วยกันตรวจสอบ ก่อนที่ความรู้นั้นจะเผยแพร่ออกไป ทั้งหมดนี้คือความพยายามของมนุษย์ ในการสร้างกลไกความน่าเชื่อถือ ให้กับองค์ความรู้ที่มันเพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วครับ
พอเห็นภาพการพัฒนาระบบตรวจสอบความรู้ที่มันซับซ้อนแล้วก็ใช้เวลานานขนาดนี้ ทั้งห้องสมุด ทั้งกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ มันก็น่าคิดนะคะว่า หลักการเหล่านี้มันส่งผลมาถึงยุค AI ของเรายังไงบ้างคะ
โห เชื่อมกันโดยตรงเลยครับ ลองนึกดูนะครับว่าระบบวิธีทางวิทยาศาสตร์ ที่เราพัฒนามาเพื่อสร้างความรู้ที่น่าเชื่อถือ ตรวจสอบได้ทำซ้ำได้เนี่ย มันกลายเป็นเหมือนพิมพ์เขียวพื้นฐาน หรือ foundational blueprint โดยที่เราอาจไม่รู้ตัวเลยนะสำหรับวิธีที่เรารวบรวม ตรวจสอบ แล้วก็กลั่นกรองข้อมูลจำนวนมหาศาล เพื่อเอาไปใช้ฝึกระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ในปัจจุบันเนี่ยแหละครับ
อ๋อ คือหลักการมันคล้ายกันเหรอคะ
ครับ หลักการสำคัญอย่างการต้องการข้อมูลที่มีโครงสร้าง ตรวจสอบที่มาได้ ลดความผิดพลาด ลดอคติ ที่มันจำเป็นมาก ๆ ในการสร้าง AI ที่ดีที่น่าเชื่อถือเนี่ย มันได้รับอิทธิพลชัดเจนเลยจากกรอบคิดแบบวิทยาศาสตร์ที่พยายามแก้ปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือของข้อมูลมาตั้งแต่ยุคการพิมพ์นั่นเอง
เข้าใจแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นสรุปได้ว่าการเดินทางของความรู้จากยุคที่มันจำกัดมากๆ คลาดเคลื่อนง่าย ๆ มาสู่ยุคที่ข้อมูลมันเข้าถึงง่าย เร็วมากๆ ด้วยการพิมพ์ มันก็บีบให้เราต้องสร้างระบบจัดการ แล้วก็ตรวจสอบความน่าเชื่อถือที่มัน แข็งแรงขึ้น ทั้งห้องสมุด ทั้งระเบียบวิธีทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งหลักการพวกนี้ก็ยังเป็นหัวใจสำคัญมาถึงปัจจุบัน แม้กระทั่งในการสร้างความรู้ให้ AI เลยนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วพอมองย้อนกลับไปเห็นวิวัฒนาการที่มันยาวนานขนาดนี้ของระบบตรวจสอบความรู้ของมนุษย์เราเนี่ย มันก็มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายสำหรับครั้งนี้ครับว่า การที่เราเอาหลักการคล้ายๆกันเนี่ยไปใช้ฝึกหรือสร้าง AI ที่สามารถประมวลผล แล้วก็สร้างความรู้ได้เอง มันกำลัง ท้าทายหรือทำให้เราต้องกลับมาคิดเรื่องความหมายของความรู้ที่ผ่านการตรวจสอบแล้วสำหรับ AI ยังไงบ้าง
น่าคิดมากเลยค่ะ
ซึ่งประเด็นนี้นะครับจะนำเราไปสู่การคุยกันครั้งต่อไป ที่จะเชื่อมโยงเรื่องภาษาศาสตร์ การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ไปสู่โลกของการเรียนรู้ของเครื่องจักรหรือ Machine Learning ครับ